สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และเป็นนางสนองพระโอษฐ์คนแรกของประเทศไทยค่ะคุณผู้ฟัง นั่นคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภา ซึ่งพระองค์เจ้าอาทรนี่นะคะ มีพระชนยืนถึงห้าแผ่นดิน ทรงผ่านความสุขความทุกข์มาอย่างมากมายจนสิ้นพระชนม์ลงอย่างสงบเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด สิริพระชันษาได้ หกสิบเก้า ปีค่ะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภาทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งประสูติแต่เจ้าจอมมารดาชุ่มในสกุลไกรฤกษ์ ซึ่งเจ้าจอมมารดาชุ่มเป็นธิดาของพระมงคลรัตนราชมนตรีกับขรัวยายไข่แล้วก็เป็นหลานสาวของพระยาโชติราชเศรษฐีหรือทองจีนไกรฤกษ์และคุณหญิงพุกไกรฤกษ์ค่ะ ซึ่งสมัยนั้นกุลสตรีที่รับราชการเป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ามาจากหลายสกุล เช่นมาจากสกุลบุญนาคซึ่งก็มีอยู่หลายท่านนะคะ แต่เจ้าจอมมารดาชุ่มเป็นเพียงผู้เดียวที่มาจากสกุลไกรฤกษ์ค่ะ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทรทิพยนิภาที่ชาววังขนานพระนามอย่างลำลองว่าเสด็จพระองค์อาทร ประสูติเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ในพระบรมมหาราชวัง พระองค์มีพระขนิษฐาร่วมคันโพธรพระนามว่าพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุจิตราภรณี หรือเสด็จพระองค์เล็กและเมื่อรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคตในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ในปีต่อมาเจ้าจอมมารดาชุ่มก็ถึงแก่อนิจกรรม ซึ่งนับเป็นความโทมนัสครั้งใหญ่ของพระองค์ ตอนนั้นพระองค์มีพระชนม์ได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ชันษา ก่อนที่พระขนิษฐาเพียงพระองค์เดียวของพระองค์จะสิ้นพระชนม์ตามไปในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เหลือเพียงแค่พระองค์ที่จะต้องดำรงพระชนชีพต่อไปเพียงลำพัง หลังจากที่รัชกาลที่ห้าสวรรคตตามมาด้วยเจ้าจอมมารดาชุ่มถึงแก่อนิจกรรม เสด็จพระองค์อาทรก็ทรงย้ายจากพระบรมมหาราชวังไปประทับที่พระราชวังดุสิตในสมัยรัชกาลที่หก เมื่อเสด็จพระองค์เล็กสิ้นพระชนม์ลงและล่วงเข้าสู่รัชสมัยของรัชกาลที่เจ็ด เสด็จพระองค์อาทรก็ได้ตามเสด็จพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ไปประทับที่วังสวนสุนันทาพร้อมพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้าอีกหลายพระองค์ บุคคลที่มีความสำคัญมากต่อพระองค์เจ้าอาทรก็คือเจ้าจอมอาบในสายสกุลบุญนาค ผู้ที่มีฝีมือเล่นจระเข้ได้อย่างยอดเยี่ยม และเคยได้ร่วมเล่นกับเสด็จพระองค์อาทรด้วย เจ้าจอมอาบมีเรือนพำนักอยู่ในวังสวนสุนันทาไม่ไกลจากตำหนักของเสด็จพระองค์อาทรนัก ต่อมาจึงได้กลายมาเป็นพระสหายที่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ เนื่องด้วยมีความรักในดนตรีไทยเหมือนกัน ทั้งสองท่านได้ร่วมกันจัดตั้งวงมโหรีหญิงวงแรก รวมทั้งคณะละครรำขึ้นในวังสวนสุนันทา นอกจากนั้นยังได้ทรงอุปถัมภ์คุณเพิ่มพูนไกรฤกษ์ซึ่งเป็นบุตรของพระยาประเสริฐศุภกิจไว้ด้วย พระยาประเสริฐศุภกิจหรือเพิ่มไกรฤกษ์เป็นน้องชายแท้ๆของเจ้าจอมมารดาชุ่ม จึงมีศักดิ์เป็นน้าของเสด็จพระองค์อาทร ส่วนบุตรชายคุณเพิ่มพูนไกรฤกษ์นั้นก็มีศักดิ์เป็นเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้อง แต่ด้วยวัยที่ต่างกันถึง สามสิบสาม ปี เสด็จพระองค์อาทรจึงทรงอุปถัมภ์คุณเพิ่มพูนดังพระโอรสบุญธรรมตั้งแต่อายุได้เพียงสามเดือน หม่อมราชวงศ์เบญจภาเคยเขียนถึงเหตุการณ์นี้ไว้ในหนังสือแลวังหลังตำหนักมีความว่า คุณเพิ่มพูนเป็นคนเดียวที่ทรงเลี้ยงด้วยพระองค์เอง ยามใดที่คุณหมูซึ่งก็คือคุณเพิ่มพูน นอนหลับนานเกินไปก็จะตกพระทัยนึกว่าหยุดหายใจไปเสียแล้ว เมื่อทรงเริ่มเลี้ยงคุณหมูใหม่ๆ จึงทรงผายผอมไปอย่างผิดตา ชีวิตในวังสวนสุนันทาของเสด็จพระองค์อาทรมีแต่ความสุขสงบ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อคณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครอง พระบรมวงศานุวงศ์ล้วนแต่กสานซ่านเซ็น พระองค์เองก็ต้องเสด็จย้ายไปประทับตามที่ต่างๆ และในที่สุดก็ได้ตัดสินพระทัยเลือกที่ดินมรดกที่ทรงได้รับจากเจ้าจอมมารดาชุ่ม ริมถนนราชวิถีเป็นที่สร้างบ้านหลังใหม่ อยู่ใกล้กับพระประยุรญาต ด้วยทรงคาดหวังว่าจะเป็นบ้านหลังสุดท้าย โดยมีเจ้าจอมอาบพระสหายคนสนิทตามเสด็จมาอาศัยอยู่ด้วย ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เสด็จพระองค์อาทรโปรดให้พระยาประเสริฐศุภกิจหรือน้าเพิ่ม ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังติดๆกัน เป็นผู้ประกอบพิธีก่ออิฐวางศิลาฤกษ์ตำหนักหลังใหม่แทนพระองค์ ซึ่งต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ก็ได้พระราชทานนามนี้ว่าตำหนักทิพย์ เสด็จพระองค์อาทรทรงเลือกให้นายเอ็ดเวิร์ด อีเล่เป็นผู้ออกแบบถวายโดยรับสั่งว่าโปรดให้ตำหนักทิพย์มีลักษณะคล้ายบ้านมนังคศิลา ที่พำนักของพระยาอุดมราชภักดีหรือโถสุจริตกุล แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีสองปีกใหญ่โตเช่นนั้น เพราะรับสั่งว่าฉันอยู่ตัวคนเดียว เอ็ดเวิร์ด อีลี่เป็นสถาปนิกที่เข้ามารับราชการอยู่ในกระทรวงธรรมการ เช่นเดียวกับสถาปนิกหรือศิลปินชาวยุโรปในสมัยนั้น ที่มักจะเข้ามารับราชการอยู่ตามกระทรวงต่างๆ นอกจากรับราชการแล้ว ฮีลี่ยังเปิดสำนักงานออกแบบเป็นธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย ซึ่งผลงานของอีลี่ก็มีปรากฏอยู่มากมายในแผ่นดินไทย เช่น ตึกเทวาลัย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระตำหนักชาลีมงคลอาจ และพระตำหนักมารีราชรัตนบัลลังก์ เขตพระราชวังสนามจันทร์เป็นต้น การออกแบบตำหนักทิพย์จัดว่าเป็นแบบทิวดอร์แบบประยุกต์ค่ะคุณผู้ฟัง กล่าวคือไม่มีการดำเนินตามกฎเกณฑ์ดั้งเดิมไปเสียทุกประการ แต่นำโครงไม้ผสมปูนที่เรียกว่า half timbering อันเป็นลักษณะของทิวดอร์มาใช้ตกแต่งอาคารเพียงเฉพาะหน้ามุกบางส่วนเท่านั้น ไม่ได้ใช้ทั่วอาคารทั้งหลังอย่างบ้านมนังคศิลา การประยุกต์ก็ให้เข้ากับลักษณะภูมิอากาศร้อนชื้นของเมืองไทยที่ต้องการพื้นที่ระบายอากาศมากเป็นพิเศษ จึงลดพื้นที่สำหรับตกแต่งอาคารลงแล้วแทนที่ด้วยหน้าต่างขนาดใหญ่ รวมทั้งประตูยาวจรดพื้น เพื่อให้อาคารโปร่งโล่งขึ้นและก็ระบายความร้อนได้ดี รวมทั้งยังเพิ่มกันสาดเพื่อกันแดดและฝนเข้าไปอีกด้วย แต่สิ่งที่เป็นทิวดอร์อย่างเหนียวแน่นคือหลังคาจั่วสูงเหมือนบ้านแบบทิวดอร์ในชนบทอังกฤษสมัยก่อน ที่มักจะเป็นหลังคาสูงชันมุงด้วยจาก เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนค้างอยู่บนหลังคา ด้วยความที่อังกฤษเป็นดินแดนที่มีฝนตกอยู่เสมอ แม้หลังคาของตำหนักทิพย์จะไม่ได้มุงด้วยจากตามแบบต้นฉบับแต่ก็ยังคงรักษาความสูงชันไว้อยู่ค่ะ นามสกุลไกรฤกษ์เป็นหนึ่งใน หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง นามสกุลที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นสกุลลำดับที่ห้าที่ได้รับพระราชทาน เสด็จพระองค์อาทรดำรงพระองค์อยู่ในธรรมะโปรดฟังพระธรรมเทศนาและมักจะเสด็จไปวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประจำ ในช่วงหลังเมื่อเสด็จไม่ได้ก็โปรดให้นิมนต์พระมาถวายพระธรรมเทศนา และอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประเทศไทยเพิ่งจะมีสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าโทรทัศน์จำหน่ายเป็นครั้งแรก เสด็จพระองค์อาทรทรงเป็นเจ้านายพระองค์แรกๆที่มีโทรทัศน์ ดังนั้นจึงโปรดให้กราบทูลเชิญพระราชธิดาในรัชกาลที่ห้าที่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้แก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภา พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าวาปีบุษบากร และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดี ให้เสด็จมาทอดพระเนตรโทรทัศน์รวมกันที่ห้องในพระตำหนักอยู่เสมอ และหนึ่งในละครโทรทัศน์ที่พระองค์โปรดมากก็คือเรื่องสูสีไทเฮา ช่วงนั้นออกอากาศสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม นำแสดงโดยคุณสุพรรณบูรณพิมพ์ เสด็จพระองค์อาทรสิ้นพระชนม์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินยังตำหนักทิพย์ เพื่อพระราชทานน้ำสรงพระศพ บำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทาน และโปรดเกล้าให้มีการไว้ทุกข์ในพระราชสำนักทั้งสิ้นเป็นเวลาเจ็ดวัน นั่นคือเกร็ดเล็กๆที่เอามาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังกันค่ะ แล้วก็เอารูปพระตำหนักทิพย์มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ดูกันอย่างเพลิดเพลินนะคะ ซึ่งมีความสวยงามอย่างมาก ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Cloud Wikipedia ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ